อันนี้ซั่วค่ะ เอิ้นว่าซั่ว ซั่วมะม่วงหาวมะนาวโห่ ซั่วมะม่วงหาวมะนาวโห่เด้อค่ะเด้อ ผู้ใดเคยกินบ่ แซ่บเด้ เดี๋ยวสิบอกวิธีเฮ็ด แต่ว่าก่อนอื่นสิบอกสรรพคุณก่อน บักม่วงหาวมะนาวโห่นี่มีประโยชน์หลายค่ะ ประโยชน์เป็นผลไม้ที่กินเพื่อชะลอวัย อายุวัฒนะ ชะลอความแก่ มีวิตามินซีสูงค่ะ กินแล้วสิบ่เป็นหวัดเป็นไข้ มีต้นบักม่วงหาวมะนาวโห่ต้นหนึ่งอยู่หน้าบ้านนี่ ถือว่าส่ำว่ามีโรงบาลเป็นของเจ้าของ พวกไอ หืดหอบ ลดคอเลสเตอรอล โอ้ย หลายแนวสารพัดจ้ะ โดยเฉพาะหืดหอบ ถุงลมโป่งพองเนี่ย กินเลย รับรองตื่นขึ้นมานี่เสียงใสแจ๋ว บ่มีไอ พวกไอแล้วมีเหมือนคือจั่งมีอิหยังติดคอนี่ กินเลยค่ะ รับรอง แต่ว่าคันกินหน่วย กินมื้อละเก้าหน่วย 10 หน่วยพอค่ะ บ่ต้องกินหลาย มันสิคึกโพด กินมื้อละเก้าหน่วย 10 หน่วยพอ กินหลายกว่านั้นก็บ่ได้ มันส้ม แต่ว่าก็ส้ม ส้มแซ่บอยู่เด้ บ่แม่นส้มปานคือจั่งกินบ่ได้ ส้ม ส้มแต่บัดหยำ ส้มแล้วบ่เข็ดแข้วคือบักม่วง ส้มแล้วก็กินข้าวได้คือเก่า หย่ำข้าวได้ หย่ำแนวอื่นได้ คันเฮากินบักม่วงเข็ดแข้วนี่ โดนเด้เฮาจั่งสิหย่ำข้าวได้แม่นบ่ แม่นบ่พี่น้องว่า แต่ว่าอันนี้นี่ส้มคราวเดียวค่ะ ส้มแต่บาดเฮาหย่ำมันล่ะ มันสิบ่ส้ม ส้มดนคือบักม่วง บักนาว แต่ว่าคันกินมื้อละเก้าหน่วย 10 หน่วยทุกมื้อได้นี่ค่ะ รับรองว่าสุขภาพบ่ต้องหาหมอเลย สุขภาพบ่ต้องหาหมอเลย โดยเฉพาะถุงลมโป่งพอง พวกเสลดติดคอ หรือว่าความดันโลหิตสูง เบาหวาน หัวใจ ความดัน แต่ว่าข้อห้ามมีคือ คนที่เป็นโรคหัวใจโตนี่กินได้ค่ะ แต่ว่าอย่ากินหลาย กินสองสามหน่วยก็พอ โรคหัวใจโตนะคะ แล้วก็ความดันต่ำ ห้ามกิน แล้วก็หญิงมีครรภ์นี่บ่แน่ใจค่ะ บ่แน่ใจ หญิงมีครรภ์นี่ว่ามันห้ามอยู่แล้วเว้ย เพราะมันสิบีบโตแฮง มันคล้ายๆว่าสุขภาพเฮาดีนะ สุขภาพดีแล้วมันสิใจเต้นตึกตัก ร่างกายสูบฉีดเลือดแฮงก็สิเฮ็ดให้กล้ามเนื้อบีบโต อาจสิทำให้เด็กแท้งได้นะคะ อันนี้บ่แน่ใจปานใด อาจสิจำข้อมูลมาผิดหรือเปล่า บ่แน่ใจอันตัวนี้เนาะ แต่ว่าโรคหัวใจโตกับถุงลมโป่งพองเนี่ย หัวใจโตเนี่ยห้ามกิน แล้วก็ความดันต่ำเนี่ยห้ามกิน เท่านี้ ว่าซั่นว่า กินมื้อละเก้าหน่วย 10 หน่วยพอค่ะ อย่าเกินนั้น เกินก็ได้คันกินได้ สำหรับผู้ที่บ่มีข้อห้ามเนาะ <coughs> บาดนี้ คันเจ้ากินนี่ สมมุติเจ้าสิเดินทางนี่ สิบอกที่มาของคำว่ามะม่วงหาวมะนาวโห่เด้อ คันพวกเจ้ากินติ คันคนเบิ่ง ท่านผู้ชมกินนี่ กินบักม่วงหาวนี่ นี่ๆๆ หน่วยสีขาวๆ ชมพูนี่ เขาเอิ้นว่าบักม่วงหาว ในต้นเดียวนี่มันสิมีสองชื่อ มีสองสี สองแบบ มีสองลูกว่าซั่นเถาะไป แบบแรกสิเป็นหน่วยขาวชมพู ขาวชมพูสิเอิ้นว่ามะนาวโห่ กินแล้วสิโห่ สิฮีว สิมีความสุข สิสุขภาพร่างกายแข็งแรง หัวใจเลือดเต้นสูบฉีดดี โห่เบิดคืนบ่อยากนอน คันสิเดินทางไกลนี่กินเข้าไปจัก 10 หน่วยนี่ เบ้ย ขับรถนี่เหยียดคิงนิ่งคิงนิ่ง บ่มีการอยากนอนก็แล้วกัน ตาใส อันนี้บักม่วงมะนาวโห่เนาะ เอิ้นว่าบักนาวโห่ บาดนี้หน่วยที่มันสุกน่ะ มันสิออกดำๆ ม่วงๆ ดอก ออกม่วงๆ ดำๆ อันนั้นเอิ้นว่ามะม่วงหาวพะนะ เขาว่า เพิ่นบอกมาเด้ บักม่วงหาว มันเลยเป็นที่มาของว่า คันกินแล้วสิอยากนอนเด้หั่นน่ะ บัดนี้ หน่วยบักม่วงหาวนี่ นี่ จั่งสีม่วงๆ นี่ อันนี้บ่ได้เอาใส่เนาะค่ะ อันหน่วยม่วงๆ นี่บ่ได้เอาใส่ อันบักม่วงหาวนี่ สิออกสีม่วงๆ ดำๆ ดอก มันสิอยู่ในต้นเดียวกันนะ ไผว่ามันสุกแล้วซะไป มันสุกแล้วนี่มันสิ โอ้ มันสิกินแล้วมันสิอยากนอน ต้านมะเร็งเด้อค่ะนี่ รักษามะเร็ง ต้านมะเร็งพร้อม นี่ๆๆ เห็นแวบๆ อยู่นี่ หน่วยม่วงๆ นี่ นี่ จั่งม่วงๆ นี่ สีม่วงๆ อย่าไปกินหลายค่ะ กินหลายคันอยากนอน แต่ว่าทั้งสองแบบนี่มีวิตามินหลายค่ะ มีสารต้านอนุมูลอิสระ ต้านสารต้านมะเร็ง ต้าน ดีทุกอย่าง ให้ไปศึกษาเบิ่งในเน็ตก็ได้ค่ะ เปิดเบิ่ง เปิดในกูเกิลเบิ่งก็ได้ สรรพคุณของมันเนาะ มะม่วงหาวมะนาวโห่ว่าซั่น ขึ้นเต็มอยู่ อันกินหลายก็สิอยากนอนค่ะ หน่วยม่วงๆ น่ะ นอนดี บ่แม่นว่าอยากนอนจนว่าบ่ลืมหูลืมตาดอก แต่ว่านอนดีนะ กินแล้วนอนหลับดีนะ อันหน่วยสีขาวนี่สิกินแล้วโห่ หน่วยสีม่วงสิกินแล้วนอน กินแล้วหาว มะม่วงหาวมะนาวโห่พะนะ เพิ่นว่าชื่อมัน บาดนี้ ซิมกันจักคำก่อนเด้อ แซ่บ ซิมก่อน ว้า สุดยอด สิบอกวิธีเฮ็ดเด้อบัดนี้เด้อ บอกสรรพคุณไปแล้ว สิบอกวิธีเฮ็ดบักซั่วบักม่วงหาวมะนาวโห่ เจ้าก็ย่างไปต้นมัน หรือเจ้าสิไปซื้อเอาก็แล้วแต่ ซื้อเอาก็ได้ คันมีผู้ขาย คันบ่มีผู้ขายก็อยู่ข้างฮั้วก็ไปจอบไปลักเอาโลด เขาบ่เห็นดอก คันเขาเห็นก็ขอเขา คันเขาบ่เห็นก็ลักเลย พะนะว่า ได้หน่วยมาแล้วก็มาล้างค่ะ ต้องปอก ผ่ากลางไหมคะ ผ่ากลาง ผ่ากลาง หรือเจ้าสิผ่าเคิ่ง หรือสิผ่าขวาง ผ่านอนก็แล้วแต่เจ้า ผ่าแล้วก็แคะเม็ดมันออกค่ะ แคะมันออกล้าง ใส่น้ำเกลือก็ได้ ล้างน้ำเกลือก็ได้ ยางมันจั่งออกไว หรือสิล้างน้ำเปล่าซื่อๆก็ได้ แล้วแต่ค่ะ ตามใจ ล้างน้ำเกลือก็ได้ มันออกไว ล้างแล้วเสร็จแล้วก็แคะเม็ดมันออก เท่านั้นล่ะ จบ ก็ใส่หยังก็ได้ เสร็จแล้วบัดนี้น้ำพริกมันเด้ บัดนี้น้ำพริกมันบ่ยากจักเม็ด อันนี้เฮ็ด อันนี้สูตรนี้สูตรแจ่วกินกับบักขามบักม่วงอยู่บ้าน คนบ้านคนอีสานสิกินแบบนี้ค่ะ อันผู้เว้าอยู่นี่เป็นคนอีสานค่ะ โอ้ บ่ต้องบอกก็ได้เนาะ เว้าปานนี้เนาะ เว้าลาวปานนี้เนาะ <laughs> โอ้ย ข้อยก็ลืม เออ ฝนมาเหรอ
ไม่ มันลมเย็น
จ้ะ
ไม่มีน้ำเลย
แล้วเว้าหยังบ่ล่ะ เพิ่นเว้าหยังก็บ่ ก็เลยสิลืมจ้อย ก็ใส่น้ำปลา ผงชูรส คันผู้ใดกินผงชูรสเด้อ ผงชูรส รสดีก็ได้ รสดีบ่ต้องใส่ มันคาว ใส่ผงชูรส ใส่น้ำปลา ใส่น้ำตาล ใส่ข้าวคั่วนำจักหน่อย หลายเติบก็ได้ ข้าวคั่วนำค่ะ มันจั่งบ่ส้ม มันจั่งบ่ส้ม ยามเฮาหยำแล้วมันสินัวใส่กัน น้ำมันสิเป็นอั่วรั่ว อันนี้บ่ได้ใส่ค่ะ เพราะว่าบ่มี ขี้คร้านไปหา ขี้คร้านคั่ว แล้วก็ซอยหอมแดงเด้อค่ะเด้อ ซอยหอมแดงใส่นำหลายๆ ซอยหอมแดงใส่หลายๆ จั่งแซ่บ ซอยหอมแดงใส่นำ ใส่ข้าวคั่ว ผู้ใดมีกุ้งแห้งก็ใส่ไป แล้วแต่ แล้วแต่มักค่ะ มีกุ้งแห้ง มีข้าวคั่ว กะปิก็ใส่ได้แล้วแต่ค่ะ กะปิมาคนๆๆๆใส่กันก็ได้ ฮะ เออ อยู่ใต้ฟ้าจะกลัวอะไรกับฝนเรา เกิดเป็นคนมาถึงที่ก็ตาย ฝ่าฝนด้นมาฝ่าอันตราย เปียกโชกทั้งกาย เพราะอยากจะเห็นหน้าเธอ แล้วก็ละใส่น้ำปลา ผงชูรส ข้าวคั่ว น้ำตาล หอมแดง ซอยใส่ ซอยใส่แล้วก็ คันผู้ใดมักกะปิก็เอากะปิใส่ก็ได้ คันผู้ใดมักเอากุ้งแห้งก็เอากุ้งแห้งใส่นำ คันผู้ใดมักหอมแดงก็ซอยหอมแดงใส่ ผู้ใดมักปลาแดกน้ำปลาร้าก็ใส่ได้ค่ะ หรือสิเอา <coughs> ปลาแดกตอนก็ได้ค่ะ ปลาแดกน้อย ปลาแดกตอนเนาะ เพิ่นเอิ้นปลาแดกน้อยเนาะ บ้านเฮาเนาะ ซั่ว เสร็จแล้ว เท่านี้ล่ะ แต่อันนี้ใส่น้ำปลาผงชูรสกับพริกป่นซื่อๆ เพราะว่าขี้คร้านหา ก็แซ่บ น้ำปลาผงชูรสน้ำตาล เท่านั้น ก็แซ่บคือกัน ก็แซ่บอยู่ ดองไว้บัดนี้หั่น เฮ็ดแล้วกินเลยก็ได้ คันมันบ่เบิดก็ปิดฝา ใส่ตู้เย็นไว้ ปิดฝา มื้ออื่นมากิน โอ้ย แซ่บกว่าเก่า เพราะว่ามันดูดเนื้อหมากอันนี้ มันดูดน้ำยำเข้าไปแล้ว แซ่บ พี่น้อง เฮ็ดเบิ่ง ถ้าบ่เชื่อ กินแล้วมีประโยชน์ หนึ่ง ถ่ายคล่อง สอง ก็อย่างที่บอกมาล่ะ จ้า เหลือสองกล่องสุดท้ายนะพี่ ได้เนาะ จ้า พอดีฝนจะมาพอดีด้วย แป๊บนึงนะคะเด้อ ขายกล้วยทอดคราวเดียว อันนี้แม่ค้าขายกล้วยทอด โอ้ย มาช้าไปเนาะเมื่อกี้ แป๊บๆ จ้า
ไปไหว้มาก็เลย
อ๋อ จ้ะ ว่าจะทอดก็มันค่ำแล้วค่ะ ฝนก็จะมาแล้วเนาะ จ้ะ ขอบคุณค่ะ พรุ่งนี้ค่อยมาแล้วกัน มันค่ำแล้วด้วย 5 โมงแล้วก็เลย 4-5 โมงแล้วด้วย ขอบคุณค่ะ <laughs> จ้า เท่านี้เนาะ จบ